สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับยายซิ้มพาแซ่บอีกแล้วเด้อ มาเบิ่งกันมื้อนี้ยายซิ้มสิเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ มาก่อไฟ โอ้ย ก่อไฟก็ซั่วสิติดเนาะ บ่ได้ก่อมาโดนมันก็จั่งซี้ล่ะ บ่คือสมัยแต่ก่อนเนาะ สมัยแต่ก่อนนี่ อยู่ต่างจังหวัดเฮาก็ก่อกันแทบจะทุกมื้อ พอเข้าในเมืองแหน่ก็ใช้แต่เตาแก๊ส เตาแก๊ส นะ ตั้งหม้อนึ่งข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิกินข้าวเหนียวเด้อ ตั้งหม้อข้าวไว้ก่อน มื้อนี้สิมีเมนูอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน มื้อเช้านี่ก็ได้ซื้อไก่ไว้ ซื้อผักไว้ มาล้างผักซะก่อน มื้อเช้ารถกับข้าวเข้ามาก็ซื้อผักกาดลุยไว้เนาะ มะเขือ ผักชีลาว มะแข้ง มะเขือพวงนะ มะเขือพวง มะแข้งบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้อง ผักอีตู่ นั่นล่ะ เอามาล้างผักกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ล้างทำความสะอาดผักซะก่อน หั่นผักไว้ โอ้ย เบิ่งทรง ฝนสิตกบ่น้อมื้อนี้เนาะ คือเป็นสีลมๆ เนาะ เร่งมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งทรงคือสิตกอยู่ดอกมื้อนี้ มืดมาแล้ว มืดมาแล้ว เอา เบิ่งข้าวก่อน ใกล้สิได้แล้วล่ะ เดี๋ยวหั่นผักซะก่อนเด้อ โอ้ย เทิงสิหั่นผัก เทิงฝนก็สิมา เอาไหนดีเนาะบัดนี้พี่น้อง ลมมาแล้ว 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 เร่งมือ เร่งมือเด้อ มาซอยแหน่ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ นี่มาซอยแหน่นี่ หั่นผักก่อนพี่น้อง มาแล้วพายุฝน มาแล้วพายุฝน สิแล้วบ่น้อ เฮ็ดกับข้าวแล้วบ่น้อนี่น้อ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง เสียงลมได้ยินบ่ เร่งมือ เร่งมือ ลุ้น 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 สิได้ขนเข้าบ้านซะเนาะนี่เนาะ ย้านฝนมาก่อนอยู่ เอ้า บ่ทันได้มาก็บ่ทันได้ผลละ เร่งมือเอา เร่งมือเอา มะเขือพวงพี่น้อง มะแข้งบ้านเฮา สิแก่จักหน่อยอยู่ดอก เบิ่งทรง บ่เป็นตาคือก็สิได้ขนเข้าไปเฮ็ดในบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ลมแฮงคัก ฟ้าวๆ เร่งมือ เร่งมือ โอ้ยเนาะ ว่าสิได้เฮ็ดทางนอกแบบสำบายใจแหน่ก็ต้องมาเร่ง เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเด้อพี่น้องเด้อ สิแซ่บบ่แซ่บเนาะมื้อนี้เนาะ หั่นไก่ซะก่อน ฝนยังบ่ลงก็หั่นมันทางนอกนี่ล่ะ ซอยกันเด้อผู้ใดก็ได้ ลมมานี่ซอยกันขน คนละอันสองอันแล่นเข้าบ้านโลดเด้อ เอา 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 หั่นไก่กัน
ฝนสิตก หนีฝน ยายฟ้าวนำฝนนี่ล่ะ แลงๆ ง่ายจ้ะ ฝนก็สิตก
เอ้า แจ้งอีหลีบ่ล่ะ เดี๋ยวใส่ข้าวก่อน ข้าวพอแล้ว สุกแล้ว เบิ่งทรงสิได้เฮ็ดกับข้าวในบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ตกแล้ว ตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกแล้ว ได้ยินบ่ ได้ยินบ่
หนีฝนเด้อพี่น้องเอ้ย นายหลาย นายหลาย คิดอยากเฮ็ดกับข้าว จั่งใด๋ จั่งพายุมาฝนมาแบบนี้ นาย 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 บ้านนั้นเฮ็ดกับข้าวโป๊ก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  ไก่ก็ขึ้นหน่อยเถอะ <laughs> กับข้าวก็มีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยากกินอ่อมก็เลยมาเฮ็ดคลิป
หาแนวยาก อยากกิน คือบ่น้อ แกงอ่อมหนีฝนบัดนี้ สิเป็นแนวใดน้อ สิกินได้บ่น้อมื้อนี้น้อ มาเบิ่งกันพี่น้อง เอา กะกล้องก็สิส่ายไปส่ายมาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งก็สิคน ก็สิบ่ถนัดปานใด บ่มีผู้มาจับกล้องให้เนาะ
ผักกาดลุย ผักกาดลุยกับผักกาดขาวบ้านเฮาแหละพี่น้อง ใส่ไปสักก่อน ฝนตกฝนตก พายุเข้าว่าซั่นว่า โอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่เบิ่ง ดินฟ้าอากาศ
โอ้ยเนาะ ใส่ผักชีเด้อพี่น้อง ผักชีลาวบ้านเฮาล่ะ โดนความร้อน หอมหอมพี่น้อง
ทรมานทรกรรม สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ยังยาก ว่าสิเฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ได้เบิ่งคลิปแบบ พายุ แกงพายุ แกงอ่อม พายุฝน ใส่น้ำก่อนจักหน่อยเด้อ ใส่หลายดอก พอเจาะพอ กินกับข้าวเหนียว พอแล้ว พอแล้ว ปลาร้านี่ก็หอมหอมเด้อ ปลาร้า ปลาแดก มันสิเบิดแล้ว ปลาร้ามาจากสุพรรณเด้อพี่น้องเด้อ โลเป็นร้อยเด้อนี่เด้อ แซ่บหลาย ปลาร้าเขานี่ สุดยอด สิไปซื้ออีกอยู่ ต่อหัวมัน บ่ค่อยหลายดอก ใส่ผงรสดี ผงรสดีเด้อพี่น้องเด้อ ช้อนหนึ่ง ผงรสดีช้อนโต๊ะโลด พอล่ะ ถ้าบ่พอก็จะค่อยชิมมันก็ได้ ชูรสครึ่งช้อนชา หรือ 1 ช้อนชา ใส่เลยพี่น้อง อันนี้มันแซ่บก็ใส่มันลงไป ว่าสิไปเฮ็ดคลิปนอกบ้าน ให้พี่น้องได้เบิ่ง กินข้าวนอกบ้าน จั่งใด๋จั่งได้ขนกลับมาเฮ็ดข้างในบ้านคือเก่า
เอ้า ลืมใส่ข้าวเบือ
ใส่ข้าวเบือกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้า รอให้มันเดือดบัดทีนี้
เฮ้ย เดี๋ยวยายเฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้ว ยายสิต้มขิง ต้มสมุนไพรไว้กินเด้อพี่น้องเด้อ แล้วจะให้เบิ่งขิง หัวใหญ่ๆ ก็เอาต้มหลายมื้อแล้ว เหลือแต่หัวน้อย ขิงเด้อ
ซิม ซิม ได้เวลาซิมแล้ว แซ่บ แซ่บแล้วพี่น้อง โอเคละ
ใส่ต้นหอมกับผักอีตู่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วสุดท้ายที่เสร็จ ก็สิจบก็ใส่ ต้นหอมกับผักอีตู่ ผักบักตู่ แล้วแต่เฮาสิเอิ้นดอก บักตู่ก็ได้ อีตู่ก็ได้ ใบแมงลักล่ะพี่น้อง แมงลักหรือนางลักนี่ล่ะ คนไทยเขาเอิ้นกันนะ แต่บ้านเฮานั่นเอิ้นผักอีตู่ ผักคุณตู่ เรียบร้อย บัดนี้เสร็จแล้ว บัดนี้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาต้มน้ำขิงเด้อพี่น้องเด้อ เอาขิงมาต้ม น้ำขิงเฮาต้องกินทุกมื้อ โอ้ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
อ่อมไก่หนีฝน
อ่อมไก่ใส่ผักชีเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จแล้วเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย ว่าสิเฮ็ดข้างนอก เฮ็ดเสร็จแล้วก็ว่าสินั่งกินข้างนอก ก็ว่าสิถ่ายทำคลิปข้างนอกให้พี่น้องเบิ่ง จั่งใดจั่งฝนมา พายุมา จั่งหอบครกหอบสากหอบหม้อหอบผักหอบไก่หอบกาแล่นเข้าบ้าน ได้เอามาเฮ็ดในบ้านคือเก่า พี่น้องเอ้ย ว่ามันสิเฮ็ดให้มันง่าย มันกลายเป็นยากกว่าเก่าอีก จนว่าเมื่อยพี่น้อง มากินนำกันมา
สำหรับคลิปนี้ก็สิส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อย ชุลมุนมื้อนี้ฝนตก จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ มื้อหน้ายายสิเอาคลิปหยังมาให้เบิ่งก็อย่าลืมติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ยังขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า